สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nadia's Channel นะคะ วันนี้นะคะเดี๋ยวจะมานั่งพูดคุยกันนะคะ เกี่ยวกับอารมณ์แบบเบื่อเบื่อเซ็งๆนะคะ หรืออารมณ์แบบขี้เกียจแล้วก็หมดไฟในการวิ่ง ซึ่งหลายๆคนนะคะ ก็น่าจะเป็นอยู่ณตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าเราจะจุดไฟยังไงนะคะ ให้กลับมาฟิตได้เหมือนเดิมนะคะ ในช่วงของ Nadia's Run ค่ะ ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหานะคะ รบกวนฝากกดติดตามนะคะ กด subscribe กดไลค์และกดแชร์ให้ด้วยนะคะ ในช่วงโควิดที่ผ่านมานะคะ หลายๆ คนก็อาจจะแบบว่าหยุดวิ่งไปเลยเนาะไม่ค่อยได้ออกไปวิ่งที่ไหน เพราะอาจจะแบบไม่ค่อยมีการจัดงานวิ่งด้วยนะคะ แต่บางคนก็อาจจะมีการวิ่งอยู่บ้างนะคะ แต่ก็วิ่งน้อยลงไป แล้วก็ไม่ค่อยมีวินัยเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยไม่ได้ลงสนามแข่งเนาะอย่างตัวเองนะคะ ก็ไม่ได้ลงสนามวิ่งที่ไหนเลยค่ะ มันทำให้พวกวินัยระยะเวลาในการวิ่งนะคะ แล้วก็รวมไปถึงความฟิตในการวิ่งของเราเนี่ยจากที่วิ่งได้แบบ pace แบบดีๆนะคะ ก็อาจจะ drop ลงบ้าง เพราะว่าด้วยตอนนี้ค่ะเดียก็เปลี่ยนมาเป็นในเรื่องของการวิ่งเพื่อสุขภาพด้วยนะคะทำให้พวกระยะทางแล้วก็ความเร็วเนี่ยมีการลดลงกว่าการวิ่งในช่วงของระยะแรก ๆ มากพอสมควรเลยค่ะ แต่ว่าในตอนนี้นะคะ หลาย ๆ งานวิ่งเนี่ยเขาก็ได้กลับมาจัดกันเหมือนเดิมแล้วนะคะ แต่ว่าอารมณ์ของเพื่อนๆเองนะคะ ก็คงเป็นเหมือนเดียเนาะแบบโอ๊ยมันหมดไฟอ่ะมันแบบขี้เกียจซ้อมวิ่งจังเลย เราจะทำยังไงดีนะคะ เพื่อที่จะให้ความฟิตความอารมณ์แบบว่าอยากจะออกไปวิ่ง อยากจะออกไปซ้อมวิ่งเนี่ยมันกลับมาได้เหมือนเดิมนะคะ ซึ่งจริงๆนะคะเดียเคยพูดเนื้อหาเหล่านี้นะคะ ไปบ้างแล้วนะคะ ในคลิปของสร้างนิสัยเพื่อพิชิตมาราธอนนะคะ ถ้าใครยังไม่ได้ไปดูเนี่ยก็สามารถที่จะกดคลิกด้านบนนี้ได้เลยนะคะ แต่สำหรับวันนี้นะคะ เดียก็จะมาสรุปคร่าวๆกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าเราจะทำยังไงเราจะจุดไฟยังไงดีนะคะ เพื่อให้เราเนี่ยมีอารมณ์แล้วก็มีไฟในการวิ่งขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ เราเริ่มจากการที่เราเนี่ยมาตั้งเป้าหมายใหม่ ๆ กันดีกว่านะคะ จากปกติเนี่ยเราอาจจะเคยวิ่งแบบว่ามินิมาราธอนมา 10 กิโลเมตรนะคะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นว่าเราเนี่ยจะลองพิชิตฮาฟมาราธอน 21 กิโลเมตรดูบ้างนะคะ เพื่อเป็นการกระตุ้นนะคะ ให้เราเนี่ยมีการฝึกซ้อมมากยิ่งขึ้น เพื่อที่จะพิชิตเป้าหมายที่เราวางไว้ได้ค่ะ หรือถ้าเกิดใครบางคนนะคะ ลงฮาฟแบบบ่อยๆ แล้วนะคะ ก็อาจจะเปลี่ยนเป็นลงสนามมาราธอนสักสนามหนึ่งนะคะ เพื่อกระตุ้นตัวเองค่ะ ข้อที่2นะคะหลังจากที่เราเนี่ยได้ระยะเวลาการวิ่งแล้วก็เป้าหมายของเราแล้วนะคะ ว่าเราเนี่ยอยากจะวิ่งระยะไหนให้ได้นะคะ สิ่งต่อไปที่เราควรจะทำก็คือในเรื่องของการจัดตารางการวิ่งค่ะ ซึ่งการจัดตารางการวิ่งเนี่ยเราจะต้องระบุไปให้ชัดเจนเลยนะคะ ว่าเราเนี่ยควรจะซ้อมวิ่งในช่วงเวลาไหนดีนะคะ อาจจะเป็นช่วงเช้าก็ได้นะคะ หรืออาจจะเป็นช่วงเย็น อันนี้ก็แล้วแต่ว่าแต่ละคนสะดวกเวลาไหนนะคะ ในส่วนของตารางเนี่ยถ้าเกิดใครไม่รู้ว่าจะจัดยังไงดี แล้วก็ไม่ค่อยมีประสบการณ์ในเรื่องของการจัดตารางการวิ่งเดี๋ยวก็แนะนำว่าให้ลอง search ในอินเทอร์เน็ตดูนะคะ มันก็จะมีตารางการวิ่งต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นระยะมินิมาราธอนฮาฟมาราธอนหรือว่าตัวมาราธอนเองนะคะ เขาจะมีระบุไว้แล้วก็ลองเลือกตารางที่ มันดูแล้วเหมาะสมกับเรา แล้วก็ดูว่าเราน่าจะพอจะทำมันได้นะคะ เราก็ซ้อมไปตามตารางนั้นเลยค่ะ ข้อที่3นะคะสำหรับคนที่แบบเบื่อในการวิ่งมากๆ ก็คือเหมือนแบบเป็นคนที่วิ่งทุกวันอยู่แล้วนะคะ แต่ว่ามันเริ่มที่จะแบบหมดไฟแล้วก็เบื่อเซ็งๆไม่อยากจะวิ่งแล้วอย่างเงี้ย สิ่งที่จะแนะนำก็คือให้ลองเปลี่ยนสถานที่ในการวิ่งดูค่ะ เพราะว่ามันจะทำให้แบบบรรยากาศเดิมๆนะคะ เปลี่ยนไปก็คืออาจจะลองไปตามสวนสาธารณะนะคะ หรือว่าไปตามสนามกีฬาต่างๆนะคะ ที่มีเพื่อนร่วมวิ่งด้วยนะคะ แล้วก็บรรยากาศต่างจากเดิมบางคนอาจจะวิ่งอยู่ในหมู่บ้านอย่างเงี้ยก็เปลี่ยนไปเป็นตามสวนสาธารณะแทนนะคะ เพื่อเปลี่ยนบรรยากาศแล้วก็กระตุ้นให้เราเนี่ยมีความอยากวิ่งมากยิ่งขึ้นค่ะ เพราะว่านอกจากจะได้บรรยากาศใหม่ๆแล้วนะคะ ยังได้เพื่อนร่วมวิ่งใหม่ๆด้วยค่ะ มันก็จะทำให้เราเนี่ยมีการเพลินนะคะ แล้วก็วิ่งได้ในระยะทางที่ไกลขึ้นโดยที่แบบเราเนี่ยไม่ได้ตั้งใจเลยค่ะ ข้อที่4ที่อยากจะแนะนำนะคะ ก็คือลองหาแรงบันดาลใจใหม่ๆค่ะ บางทีเนี่ยหลายๆคนเนี่ยอาจจะต้องการแรงบันดาลใจนะคะ เพื่อที่จะกระตุ้นตัวเองเนี่ยเพื่อให้ออกไปทำอะไรสักอย่างหรือออกกำลังกายให้ได้ผลสำเร็จมากที่สุดนะคะ เมื่อก่อนเนี่ยก็อาจจะเป็นแบบพี่ตูนเนาะที่พี่ตูนเขาวิ่งระยะทางไกลๆได้ เราก็อยากจะวิ่งแล้วก็แข็งแรงเหมือนพี่ตูนบ้างนะคะ ตอนนี้ก็อาจจะลองเปลี่ยนมาเป็นท่านผู้ว่าชัชชาตินะคะ ท่านผู้ว่านักวิ่งของเราดูก็ได้นะคะ ดูว่าท่านเนี่ยวิ่งอย่างไรนะคะ แล้วเราจะทำยังไงนะคะ เพื่อที่จะให้แข็งแรงเหมือนท่านนะคะ แล้วก็ดูนะคะว่าท่านเนี่ยแบ่งเวลาในการออกกำลังกายยังไงนะคะ ทั้งๆที่ท่านเนี่ยมีภาระหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบค่อนข้างเยอะมากเลยนะคะ แต่ท่านยังมีเวลาในการที่จะออกไปวิ่งออกกำลังกายนะคะ เราเองนะคะจะได้ไม่มีข้ออ้างนะคะ ว่ายุ่งไม่มีเวลาวิ่งนะคะ เพราะขนาดท่านผู้ว่าชัชชาติเองเนี่ยภารกิจเยอะขนาดนั้นเนี่ยท่านยังสามารถจัดสรรเวลาในการออกกำลังกายได้เลยค่ะ แล้วทำไมเราจะทำไม่ได้ล่ะคะ ก็ออกไปลุยกันเลยค่ะ ข้อที่5นะคะ ลองลงงานวิ่งค่ะ เนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยโควิดมันก็เริ่มเบาๆซาซาลงบ้างนะคะ ก็มีงานวิ่งหลายๆงานเนี่ยเริ่มจัดกันมาบ้างแล้วนะคะ ก็ลองเลือกสนามดูนะคะว่าเราเนี่ยอยากจะลองไปลงแข่งวิ่งในสนามไหนนะคะ แล้วก็เลือกระยะเอานะคะ เพื่อที่จะกระตุ้นให้เราเนี่ยมีการซ้อมวิ่งมากขึ้น เดียเป็นคนหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดเมื่อไหร่ก็ตามที่ลงทะเบียนนะคะแข่งในสนามไหนก็แล้วแต่เนี่ยเดียจะมีการซ้อมวิ่ง เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ซ้อมเราจะรู้สึกไม่ค่อยมั่นใจในการวิ่งเท่าไหร่นะคะ 1 เลยกลัวว่าแบบจะวิ่งไม่จบอาจจะ DNF ได้นะคะ หรือ2เลยกลัวได้รับบาดเจ็บระหว่างวิ่งนะคะ หรือ3เลยนะคะ อาจจะทำเวลาได้ไม่ดีเท่าที่ควรนะคะ มันก็เลยเป็นการที่ว่าเวลาเราลงงานวิ่งแล้วเนี่ยมันเป็นการเชิงบังคับเราไปในตัวว่าเราจะต้องซ้อมวิ่งนะ คือถ้าเกิดแกไม่ซ้อมวิ่งนะแกอาจจะวิ่งไม่จบก็ได้นะ หรือว่าอาจจะเจ็บก็ได้นะ อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่กระตุ้นเราอย่างหนึ่งได้เหมือนกันค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะ เพื่อที่จะทำให้เพื่อนๆเนี่ยหายเบื่อแล้วก็เซ็งในการวิ่งนะคะ ก็คือหาเพื่อนร่วมวิ่งใหม่ๆค่ะ เพราะว่าหลายๆคนนะคะในช่วงของโควิดเองเนี่ยก็อาจจะแบบซ้อมคนเดียวอยู่ที่บ้านหรืออยู่ในหมู่บ้านเนี่ยก็ไม่ได้ออกไปไหนเลย ไม่ได้ออกไปสวนสาธารณะไม่ได้ออกไปสมาคมวิ่งหรือไป คลุกคลีกับเพื่อนๆนักวิ่งใดๆเลยนะคะ ก็ลองเปลี่ยนบรรยากาศโดยการที่ออกไปหานะคะ เพื่อนร่วมวิ่งใหม่ๆ เพื่อทำให้เราเนี่ยสนุกในการวิ่งมากขึ้นนะคะ เพราะว่าบางทีเวลาเราวิ่งคนเดียวเนี่ยมันอาจจะทำให้เราแบบหยุดกลางทางได้เวลาเราเหนื่อยๆเบื่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเวลามีเพื่อนร่วมวิ่งนะคะ เพื่อนของเราก็สามารถที่จะลากเราไปสู่จุดหมายปลายทางได้แล้วแถมก็สนุกอีกด้วยค่ะ เอาละค่ะแล้วก็ทั้งหมดนี้นะคะ ก็คือวิธีการจุดไฟแบบง่าย ๆนะคะ เพื่อให้เราเนี่ยกลับมาฟิตนะคะ แล้วก็ออกไปซ้อมวิ่งได้เหมือนเดิมนะคะ สิ่งสำคัญที่สุดนะคะ เดียไม่อยากให้ทุกคนเนี่ยเครียดกับการวิ่งมากนะคะ ก็คืออยากให้โฟกัสไปในเรื่องของการวิ่งยังไงให้เรามีความสุขมากที่สุดนะคะ ถ้าเรามีความสุขแล้วนะคะ เรื่องอื่นเนี่ยไม่สำคัญเลย เดียเองก็ขอเป็นเชื้อเพลิงน้อยๆนะคะ เพื่อจุดไฟให้เพื่อนๆนะคะ ลุกไปวิ่งกันอีกครั้งหนึ่งเริ่มใหม่กันอีกครั้งหนึ่งค่ะ เพื่อสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ เราจะได้ไม่เป็นภาระใครนะคะ แล้วก็จะได้อยู่กับคนที่เรารักเนี่ยไปนานๆเลย เอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะเดียก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะใน EP หน้าค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย